อย่างที่ทุกคนทราบนะคะ เรื่องอุบัติเหตุของคุณอาคราวกับคุณเอริน ดิฉันมีความเสียใจ ที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบว่าคุณอาคราวกับคุณเอริน ได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงจากอุบัติเหตุ ตอนนี้ทั้งคู่ มีอาการสาหัสมากค่ะ
ฉันสบายดีค่ะ
เอริน
ฉันมีเหตุผลและมีความจำเป็นที่ต้องบอกคุณการตามแบบนั้น และบอกกับทางสื่อมวลชนแบบนั้นเช่นกัน ฉันไม่เป็นไร และคุณคราวก็สบายดีค่ะ
ถ้าเธอบอกว่าพี่คลาวสบายดีแล้วตอนนี้พี่คลาวอยู่ที่ไหนล่ะเธอจะพูดลอยๆโดยที่ไม่มีหลักฐานเนี่ยคงไม่ได้นะ
ถ้าคุณการตาพูดแบบนั้น ดิฉันจะให้ทุกคนได้ฟังเสียงคุณหมอที่เป็นคนดูแลคุณคราวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเอลิน ผมกำลังจะโทรแจ้งเรื่องของคุณอัคราพอดีเลยครับ
คุณคราวอาการดีขึ้นใช่ไหมคะคุณหมอ
คุณเอลินทำใจดีๆนะครับ คุณอาคราหัวใจวาย ตอนนี้เรากำลังช่วยกันปั๊มหัวใจคุณอาคราอยู่ครับ
คุณลิน คุณลิน ตั้งสติก่อนนะครับ คุณลิน
ฉันมันตั้งสติอะไรไม่ได้ยินเหรอคุณอาคากำลังจะตายอยู่แล้ว
คุณลิน
ฉันบอกให้ปล่อยยังไงเอาให้ปล่อยจะใจเย็นได้ไงไม่ได้ยินหรือไงคุณอาคากำลังจะตาย อะไรนะ
เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไร อัคราวเป็นอะไร
คุณหมอที่ดูแลพี่คลาวบอกว่าพี่คลาวหัวใจวายค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่